จากสถานการณ์การปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ผมอยากจะให้ดู ท่าทีการประณามกันของรัฐบาลไทยกับของฝ่ายไทยระหว่างรัฐบาลนายกรัฐมนตรีกับฝ่ายค้านไทยคือ พรรคภูมิใจไทยหรือว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคืออนุทินชาญวีรกุล อยากให้ดูหรือว่าวิเคราะห์ดูท่าทีหรือว่าคำพูดของนายกรัฐมนตรี กับอนุทินชาญวีรกุลอดีต รัฐมนตรีในรัฐบาลแพทองธาร ว่าลีลาการประณามกัมพูชาของแต่ละท่านแต่ละฝ่ายนั้นมีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ข้างหลังหรือไม่ ผมอยากให้ดูนายกรัฐมนตรีก่อนครับ นายกรัฐมนตรีแพทองธาร บอกว่าขอประณามกัมพูชาที่เริ่มยิงใส่พื้นที่ไทยก่อน ยืนยันรัฐบาลและกองทัพทำตามโปรโตคอลมาตลอด ตอนนี้เตรียมพร้อมยุทโธปกรณ์มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สอง เท่า เพื่อดูแลชีวิตของคนไทยทุกคน อันนี้เป็นคำพูด ของนายกรัฐมนตรีตามข้อความในภาพที่แนบให้ดูนี่นะครับ ผมชวนดูการประณามของ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอนุทินชาญวีรกุลต่อกรณีนี้เช่นกันครับ อนุทินชาญวีรกุลประณามทหารกัมพูชาจี้รัฐบาล จี้ผู้นำรัฐบาลสองประเทศเจรจาลดความสูญเสีย อันนี้เอามาจากสำนักข่าวอันดับหนึ่งของไทยครับ ตามภาพที่แนบให้ดูนี้ ก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับว่าการประณามของ ฝ่ายไทยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านในปัจจุบันคืออนุทินชาญวีรกุล มีอะไรเบื้องลึกซ่อน หลังหรือว่าเบื้องหลังซ่อนอยู่ในการประณามครั้งนี้ด้วยครับ ผมขอไม่แสดงความคิดเห็นครับ ให้พวกเราพินิจพิจารณาเอาเองว่าการประณามของสองบุคคลนี้ มีอะไรที่แอบแฝงเคลือบแฝงอยู่หรือไม่ครับ